สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็กลับมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ อู่ร้านกำนันสุดนะคะ ก็ มีรถเนาะหล่อๆเลยค่ะ ให้มาชมกันนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะส่งมอบไปกับลูกค้านะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะ ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ HINOMEGA ซีรีส์ห้าร้อยนะคะ หัวแคบค่ะ ก็เจอคันกันได้นะคะ คันนี้อยู่อำเภอสตึกนี่แหละค่ะ ใกล้ๆเองเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้านี่เป็น เอฟ ซี ของอู่หลานกำนันสุดเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ลูกค้ารับรถไปแล้ว ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เงินไหลกองทองไหลมาขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ สำหรับคันนี้ก็เจ้าเครื่องยนต์นะคะ เจ โอ แปด ซี ค่ะ หกสูบนะคะ สองร้อยสิบแรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องธรรมดานะคะ เป็นปั๊มสายเนาะเป็นอีกรุ่นนะคะที่ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจมาเยอะเหมือนกันนะคะ ราคาค่ะของรุ่นนี้นะคะก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าไม่เน้นแต่ง หรือว่าสเปคแบบสเปคอู่เนาะทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่เน้นแต่งเราก็ลดให้ได้นะคะ อย่างคันนี้ก็ จบไปนะคะอยู่ที่ เก้าแสน เจ็ดหมื่นนะคะ ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเพิ่มอีกหลายอย่างนะคะ ก็มีเพิ่มหมวกเลสขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีตัว ข้อขนข้าวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือรวมเนาะรวมในราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ลูกค้าจะ ไม่เน้นที่ของแต่งแต่อาจจะไปเน้นที่แบบ มีข้อขนข้าวเพิ่มขึ้นมาเนาะก็ได้นะคะ แล้วแต่ จะสั่งจองเลยค่ะ แล้วแต่เราจะสั่งเลยนะคะว่าชุดแต่งอะไรยังไงหรือจะแต่งเต็มนะคะ ถ้าแต่งเต็มก็ เก้าแสนแปดหมื่น นะคะ คันนี้เรียกว่าสีชมพู เอ่อตัวนี้เป็นเป็นสีเบอร์นะคะ สีก็จะ โดดเด่นนะคะ ดูแบบ สดใสมากเลยเนาะสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบสายหวานอ่าต้องจัดเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ออกชมพูเลยนะคะ ลูกค้าออกแบบชมพูไปแบบ อ่าบานเย็นแล้วถ้าเจอแดดเนาะก็จะออกแบบเป็นแบบแสดๆอะค่ะลูกค้าคล้ายๆแบบสีชมพูแบบแสดเนาะ สวยงามมากเลยนะคะ สีนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะสำหรับ ลูกค้าที่เอาใจเอาใจแฟนเนาะอชอบแบบสายหวานก็ต้องจัดเลยนะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ สีนี้ถือว่าสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดกับชุดเลสนะคะ คันนี้ของแต่งเดิมมาเยอะมากเลยนะคะ จากญี่ปุ่นก็จะมีแก้มเลสนะคะบังตอประตูกันชนก็เป็นกันชนเดิมนะคะ ของญี่ปุ่นมาเลยเนาะ แล้วก็ตัวชายล่างแคปเลสนะคะ ตรงที่ เจาะนะคะ ยึดใส่ บันไดนะคะ บันไดข้างเนาะ คือของเดิมมาเลย ราคานี้คุ้มมากเลยนะคะ ชุดขากระจกนะคะเป็นจอจานนาซานะคะแล้วก็จะใส่ให้เต็มบานนะคะถ้าเป็นอย่างลูกค้ามีอายุนิดนึงเนาะก็จะไม่ชอบนะคะกระจกนาซาเนาะก็จะไม่เอาเนาะก็ได้นะคะ ชอบแบบไหนก็คือสั่งจองมาได้เลย คัสซีนอกนะคะของเราก็ทุกคันเนาะเราจะเน้นที่คัสซีนอกนะคะแบนตัดรองคัสซีเราก็ใช้ตัวหนานะคะ ตัวนี้เป็นท่อพักหะนะคะ อ่าท่อพักหะค่ะ แล้วก็ ตัวท่อนะคะก็จะเป็นตัว เอส นะคะ ปลายไทเทค่ะตัวนี้สี่นิ้วนะคะลูกค้า อ่าช่วงล่างนะคะแบบนี้เลย ชุดกระบอกดำนะคะเป็นสีตันทั่วไปเลยนะคะแล้วก็สีของตัวกระบอกเนาะพ่นเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวพื้นกระบะนะคะเราจะใช้สี่มิลนะคะ อ่าแบนตัดรองคัสซีเป็นตัวหนานะคะ คัสซีเดิมนะคะของคันนี้ก็จะเป็นสีส้มเนาะก็อาจจะมีแบบ สีส้มเนาะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะ อาจจะมีสีส้มนะคะตัวนี้ที่ช่าง น่าจะเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะคะให้ลูกค้า ว่าถังเดิมมาน่าจะ น่าจะเป็นถังอของ ของสมอค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นถังของไอเมก้านะคะให้ลูกค้าเนาะ หัวอัดจระบีค่ะทุกจุดเลย อัดจระบีให้เรียบร้อยนะคะ อ่าอัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้ หูช้างคู่นะคะ แหนบค่ะเสริมให้ไปเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะคันนี้เรา อัดจระบีให้แล้วค่ะเรียบร้อยเช็คความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย อ่าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะยกชุดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกรองอากาศนะคะก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะยกชุดเลยลูกค้า ไปโรงงานได้เลยนะคะอาจจะรับรถไปแล้วค่ะอาจจะไปขนข้าวได้เลยเนาะหรือถ้ามีหน้างานจะไปวิ่งดินก็ได้เลยนะคะลองเทสรถได้เลยค่ะ ก็อย่างที่แม่ค้าบอกเลยนะคะการดูแลหลังการขายค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือว่าเฟืองท้ายเนาะทางอู่ของเราก็รับประกันนะคะสามเดือนค่ะนับจากระยะเวลาที่ลูกค้าใช้งานนะคะ ก็มีปัญหาอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัวเกียร์นะคะก็โทรแจ้งทางอู่ได้เลยค่ะ เบอร์โทรอู่ของเรานะคะศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้านะคะอีกหนึ่งเบอร์ค่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเนาะหกล้อดั้มค่ะสวยๆแล้วรอไปไว้ใช้งานสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะก็โทรเข้ามาได้เลยสอบถามนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาของแต่ละรุ่นณตอนนี้นะคะรถเข้ามาเยอะมากค่ะแล้วก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย เอ่อเข้าทุกอาทิตย์เลยนะคะหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่สะดวกเนาะอยากแวะเข้ามาชมมาดูตัวจริงก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะหรืออยากจะมาเยี่ยมชมอู่ของเราเนาะว่าการสร้างรถเป็นยังไง ขั้นตอนของการทำรถยังไงนะคะก็แวะเข้ามาได้เลย อู่ของเราคือเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะอู่จะอยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ส่วนลายเสานะคะก็จะเป็นลายเพชรค่ะหยดน้ำด้านข้างนะคะก็รายละเอียดของลายก็จะเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าสีสันในการแทงลายก็คือลูกค้า ไม่เน้นไปที่สีสันแบบ ฉูดฉาดเยอะเนาะก็จะเน้นไปที่แบบเบาๆค่ะแต่ดูแล้วคือแบบสวยงามค่ะคือดุดันเนาะเพราะว่าก็จะให้มีสีดำนะคะ ขึ้นมาเนาะสักนิดค่ะก็จะตัดกับสีของตัวรถนะคะทำให้ดูแบบโหดๆเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่ชอบนะคะสีแบบเยอะๆนะคะก็ประมาณนี้ก็จะสวยเลยนะคะ ตัวนี้ช่างจะใส่นะคะเส้นเนาะเป็นสีสีบรอนซ์นะคะสีบรอนซ์เงินค่ะไม่ใช่สีขาวนะคะถ้าขาวก็คือจะดูแบบ มันสว่างเกินนะคะลูกค้าแล้วมันมันไม่ work อะค่ะเนาะ ส่วนมากช่างก็จะไม่ค่อยทำเลยนะคะถ้าเป็นเส้นขาวก็นอกจากลูกค้าจะสั่งนะคะว่าให้ให้ทำเป็นพื้นเป็นเส้นเนาะสีขาวเพราะส่วนมากช่างก็จะ ตัดเป็นสีบรอนซ์มากกว่านะคะเพราะว่าดูแล้วก็คือแบบ เอ่อจะมีประกายด้วยนะคะลูกค้าเจอแดดแล้วก็คือมันมันก็จะสวยแล้วจะทำให้สีของตัวรถนี่คือแบบดูแล้วแบบไม่จืดไปเนาะเพราะว่าถ้าขาวแล้วแบบดูแล้วมันจะดูแบบจืดๆนิดนึงนะคะ หรือลูกค้าแบบมีตัวอย่างมาอาจจะให้ช่างนะคะแลบลายหรือว่าทำตามตามตัวอย่างเลยนะคะแล้วก็จัดให้ได้นะคะ ลายฝาท้ายค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แลบลายนะคะ การ์ตูนค่ะหลังดำตัวนี้ แม่ค้าไม่รู้จักนะคะไม่รู้การ์ตูนอะไรเนาะแต่ว่าลูกค้าก็หาตัวอย่างมานะคะให้ทำตามตัวอย่างเลยแล้วก็ตัวพื้นนะคะเล่นเป็นสีเหลือง จัดให้ได้นะคะตามสั่งเลย ตัวเสานะคะลูกค้าเราจะซับทั้งข้างในเนาะแล้วก็ข้างนอกนะคะ สองชั้นเลย เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทนทนทานให้กับตัวเสานะคะ ตัว พี ล็อกท้ายค่ะสองชั้นนะคะ ตัวดามค่ะเนี่ยเลยค่ะ ฝาท้ายเนาะก็จะเป็นเหล็ก แบนนะคะสิบห้ามิลตัวเดียวกันกับที่รองคัสซีเลยนะคะความหนาคงทนแน่นอนค่ะลูกค้าเชื่อมเต็มเลยนะคะอ่านี่เลยค่ะไล่เชื่อมเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นตัวบานพับเนาะก็จะเชื่อมเต็มนะคะอ่าทุกจุดเลย ปากนกแก้วงับข้างนะคะ ชุดไฟก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะคะเราจะเน้นที่แป้นเลดเนาะความสวยงามก็คือดูแล้วแบบหรูหราเนาะค่ะลูกค้าสวยงามเลยนะคะ ทะเบียนเล่มค่ะออกแล้วค่ะพร้อมเรียบร้อยเลยลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกสนะคะทางอู่ของเราก็ยินดีเลยนะคะอย่างคันนี้ค่ะยอดจัดเนาะก็อยู่ประมาณ สี่แสนห้าถึงห้าแสนนะคะก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าหรือง่ายๆเลยค่ะก็ไฟแนนซ์นะคะจะตีให้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะแต่ถามว่าจะได้มากจะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะคะเป็นหลักเนาะแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยไม่ถึงบาทค่ะ ก็เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า นะคะลูกค้าก็ประมาณนี้นะคะถามว่าแพงไหมไม่แพงเลยค่ะดอกเบี้ยไม่ถึงหนึ่งบาทเนาะอย่างน้อยเราก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าดอกเบี้ยไปได้เยอะเลยนะคะหรือลูกค้าที่แบบ จัดไฟแนนซ์ไปแล้วเนาะสมมุติว่าเลือกเอาสักหกปี อุ้ยแต่ว่าพอเอารถไปแล้วไปทำงานแล้วคือแบบบูมเนาะได้เงินเยอะค่ะเราอยากปิดงวดเนาะสมมุติว่าจ่ายไปแล้วสองปีอยากจะปิดยอดไฟแนนซ์เลยที่เหลืออีกสี่ปีนะคะก็ เขาลดดอกเบี้ยให้อีกนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะมีไฟแนนซ์ให้เลือกมากมายหลายบริษัทเนาะขึ้นอยู่กับกับความพึงพอใจของลูกค้านะคะลูกค้าเลือกได้เลยเพราะว่าอู่ของเรานี่คือครบวงจรมากเลยนะคะ เอ่อเลือกได้เนาะไม่ว่าจะเป็นสเปคกระบะอะไรยังไงลูกค้าเลือกได้หมดเลยหรือจะเป็นการจัดไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกสทุกอย่างนะคะมีพร้อมครบเลยนะคะให้บริการเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ถังน้ำมันนะคะตัวนี้น่าจะประมาณ ร้อยลิตรบอตลดที่ร้อยห้าสิบอ่ะร้อยห้าสิบเลยเนาะ ร้อยห้าสิบลิตรค่ะเพราะว่าจะจะไม่ได้สูงนะคะจะเป็นแบบแบนเนาะ อ่าจะยาวอ่าไม่สูงนะคะแต่จะยาวคันนี้ก็ร้อยห้าสิบลิตรนะคะก่อนออกเนาะทุกคันนะคะก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้าไปคันละหนึ่งพันนะคะ อ่าเป็นโปรโมชั่นอู่ของเราเลย การเก็บรายละเอียดนะคะลูกค้าดูได้เลยนะคะ กว่าที่เราแบบ จะสร้างรถเนาะทำรถให้ลูกค้ากว่าจะส่งมอบ ได้นะคะแต่ละหนึ่งคันเนาะ เราก็เน้นเลยนะคะงานต้องคุณภาพเนาะ คุณภาพเป็นหลักเลยนะคะ กระทะนี่เป็นกระทะใหม่นะคะเราจะขัดแล้วก็พ่นสีเก็บให้ลูกค้าค่ะหรือลูกค้าอยากได้เป็นกระทะกระทะชุบหรือว่าจะเป็นฝาครอบล้อก็สั่งได้นะคะราคาก็ย่อมแตกต่างกันไปตามสเปคที่ลูกค้าสั่งจองแล้วก็สเต็ปของการตกแต่งด้วยนะคะ เจ โอ แปด ซี ค่ะตัวนี้เนาะจะเป็นเครื่องธรรมดานะคะทางอู่ของเราก็จะไม่ได้ติดตั้งนะคะกรองดักน้ำให้แต่ถ้าเป็นคอมมันเร็วทุกคันเราจะติดตั้งให้ไปเลยนะคะ หัวน็อตแฟนซีค่ะใส่ให้ไปนะคะทุกคันเลย สีนะคะนี่คือแบบ ได้ใจมากเลย นี่เลยค่ะลูกค้า ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเผื่อแบบ กล้องของแม่ค้าเนาะ อาจจะผิดเพี้ยนไปแต่คือสีจริงนะคะตัวรถนี่คือแบบ สวยมากค่ะ อ่าภายในนะคะ เพราะว่าสีนี่คือจะจะสดนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ออกแบบจืดเนาะ อันนี้คือสดนะคะ เรารับประกันได้เลยงานสีของเรานะคะ อู่ของเราเองนะคะ ชุดเบาะค่ะก็จะเป็นด้ายสีแดงนะคะ เต็มเบาะค่ะ ก็ ฝั่งคนขับจะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะอ่าแบบนี้เลยตัวนี้ก็คือติดมานะคะ จากญี่ปุ่นเนาะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ค่ะ ติดตั้งให้ไปพร้อมเรียบร้อยนะคะ อ่าคอนโซลด้านหน้าล้างทำความสะอาดลงแว็กนะคะ ก็คือข้างในเนาะเราจะลื้อออกมาเลยอย่างหลังคานะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าเวลาที่รถเข้ามาแต่ละคันที่แม่ค้ารีวิวเนาะก็จะมีคราบนะคะ แบบเลอะเปื้อนเนาะแต่นี่คือเราซักล้างนะคะ เก็บให้ใหม่หมดเลยค่ะ ลูกค้าอ่านี้เลยค่ะ ที่พักเท้านะคะ เราใส่ให้ไปทุกคันนะคะ แต่ว่าอันนี้คือของหมดเนาะแม่ค้าสั่งของไปยังไม่มานะคะ อ่าตัวเครื่องยนต์ค่ะหกสูบนะคะ เจ โอ แปด ซี ค่ะ ลูกค้าสองร้อยสิบแรงม้านะคะ อ่าโค้ดคัสซีค่ะ เอฟ ดี นะคะอ่าคัสซีนอกของแท้เลย อ่านี่เลยนะคะ เช็คความพร้อมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะคะ เสียงเครื่องยนต์นะคะ อ่านี่เลยค่ะท่อพักหะเนาะก็จะดังแบบหนักๆนิดนึงนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาชมได้เลย ราคากันเองทุกคันนะคะ อ่านี่เลยค่ะ ชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ